ดอกจานเริ่มบานแล้วนะคะเนี่ย เหมือนซูมภาพให้ดูใกล้ๆนะ เด่นมากเลยอะค่ะ อันนี้พี่ธนัทยืนอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะเนี่ย อันนี้ก็ต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยนกแก้วกำลังดูดน้ำหวาน ดูนะคะทุกคนนกเยอะมาก เนี่ยค่ะ เห็นนกแก้วไหมคะ
เอาจริงๆอ่ะพี่ธนัทก็คิดว่าจะมีเฉพาะที่บ้านเรานะ แต่ว่าที่ออสเตรเลียช่วงนี้เขาออกดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ และเขามีประวัติน่าสนใจด้วยนะคะ ได้เดี๋ยวยังไงพี่ธนัทจะเล่าให้ฟังคร่าวๆ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ จะเขียนไว้ให้อ่านใต้คลิปค่ะ บ้านเราก็เรียกดอกทองกวาวนะคะ ดอกจานนะ แต่ที่นี่เขาก็มีชื่อของเขานะ ชื่อ Flame tree หรือว่าเปลวเพลิงนะคะ เพราะเขาสีแดงนะ <laughs> สีแดงเหมือนไฟก็เลยถูกเรียกว่าเปลวเพลิง ส่วนเปลือกของเขานะคะ เปลือกชั้นในเนี่ยมีประโยชน์นะ คนออสเตรเลียสมัยก่อนเนี่ยเขามาทำเป็นเชือก ทำเป็นแหตกปลา ทำเป็นกับดัก และยังเป็นแหล่งอาหารด้วยนะคะ เพราะว่าเมล็ดของเขาเนี่ยทานได้อะค่ะ
สมัยก่อนตอนเป็นเด็กพี่ธนัทยังเอามาดูดเลย คือเขาหวานน่ะนี่เขาดูดใหญ่เลยอะนกแก้วนะคะเนี่ย นั่นนกเต็มต้นเลยอะ
คือเขาเป็นไม้พื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียนะคะ แฟนพี่ธนัทบอกว่าไม่ใช่นะคะ พอไปอ่านเจอ เอ้าใช่จริงๆด้วยนะ <laughs> และเขาก็มีชื่อเสียงจากเพลง Flame Tree นะคะ หรือว่าเพลงดอกจานนะคะ ไม่ใช่ดอกจานประหารใจของพี่มนแคนนะ แต่ว่าเป็นเพลง Flame Tree นะคะ ของดนตรีชาวล็อกออสซี่ค่ะ ตั้งแต่ปี 1980 นะคะ เพลงนี้ดังกระหึ่มเลยเขาว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวของดอก Flame Tree นี่แหละนะคะ
เนี่ยค่ะ กลีบเขาจะเล็กกว่า
ดูเหมือนจะคนละพันธุ์จากบ้านเราหรือเปล่านะคะ เพราะว่ากลีบเขาเล็กกว่าเยอะเลยนะ ส่วนในเรื่องของความเชื่อของคนไทยนะคะ เขาเชื่อว่าถ้าปลูกต้นจานไว้หน้าบ้านนี่จะทำให้มีเงินมีทองนะคะ โดยเฉพาะปลูกในวันเสาร์ว่ากันอย่างนั้นเลยนะคะ ประโยชน์ทางยาก็มีเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝักเป็นใบเป็นดอกนะคะ หาอ่านทาง Google ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของดอกนี่บอกเลยนะ คงหวานแน่นอนนะคะ เพราะว่านกนี่เต็มเลยอะค่ะ
นี่ค่ะดอกจานนกเยอะเลย คือจริงๆแล้วมีหลายตัว เขากำลังดูตัวนี้อยู่ใกล้สุดเลยเนี่ยเห็นไหม อยู่ใกล้พี่ธนัทสุดเลยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่พี่ธนัทเพิ่งไปอ่านเจอมานะคะ คือต้นจานเนี่ยค่ะ เขาใช้เป็นฟืนในการเผาศพนะคะ เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของพระนารายณ์ พระอิศวร พระพรหมนะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่มีความสำคัญและน่าสนใจทีเดียวเลยอะค่ะ
นี่ล่ะค่ะดอกจานออสเตรเลียนะคะ ทำให้ดูพอหอมปากหอมคอค่ะ นี้นกหรือว่าไก่ก็ไม่รู้นะ อยู่ในป่านะทุกคนคิดดูดิ <laughs> นกแก้วดูดน้ำหวาน ดอกจานข้างทางนะคะทุกคน มันสวยอ่ะ